ปัจจุบันนี้มีคนดังนะครับที่มาเลี้ยงไก่แล้วเขาไปลงพวกโซเชียลอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็เกิดกระแสการเลี้ยงตามนะครับเพราะว่าทุกคลิปหรือว่าหลาย ๆ คลิปที่เขาเลี้ยงไก่นะครับ มันจะมียอดวิวสูง
อืม
ในปัจจุบันนี้นะครับจะมี คนรุ่นใหม่นะครับ ที่เขาหันมาเลี้ยงไก่กันนะครับ
ฮะ
เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็จะเป็นรายย่อยๆ แล้วก็ซื้อลูกไก่
ฮะ
จากผมไปครับ แล้วเขาไปทำคลิปต่อนะครับปรากฏว่าคลิปนั้นเนี่ยมีคนชมนะครับ 17 ล้านวิว
17 ล้าน
ก็ปกติเนี่ยจะมีคนติดตามเนี่ยแค่หลักพันขึ้นเป็น 200,000 กว่าเลย
อืม
นะครับ จากการทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงไก่ เรื่องของการเลี้ยงไก่ไข่อย่างเงี้ยครับ
อันนี้พี่โตครับมันมีผลต่อคนเลี้ยงเยอะแค่ไหนครับคนที่อยากเลี้ยง
มีผลครับ เพราะว่ามันเกิดกระแสเหมือนกับการจูงใจว่า เอ้ย การเลี้ยงไก่เนี่ยมันมีความสุข มีรายได้เพิ่มขึ้นเป็นรายได้เสริมอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการเลี้ยงไก่มันเลี้ยงง่ายด้วย
อืม
การเริ่มต้นเนี่ยใช้เงินทุนไม่มาก
อืม
นะครับ ไม่เหมือนกับการเลี้ยงสัตว์ประเภทอื่น
ใหญ่เนี่ยเขาเริ่มกี่ตัวครับพี่โต
ครับ ถ้าปัจจุบันนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะประมาณสัก30ตัวขึ้นไป
30เลยเหรอฮะพี่โตส่งไก่เขายังไงฮะ
ครับ ส่งไก่นะครับ เราจะใช้เป็นรถฟาร์ม
ฮะ
ของทางฟาร์มเรา แล้วก็ จัดส่งเนี่ยสามารถบริการจัดส่งได้ถึงบ้านเลย
อืม
เรามีความตั้งใจครับที่อยากจะให้เกษตรกรที่เป็นรายย่อยเนี่ยบางทีเขาหาซื้อไก่ไข่ไม่ได้
อืม อืม
หรือว่ามีใครเนี่ยที่สามารถบริการเขาได้นะครับ แล้วก็มีบริการจัดส่งด้วยเนี่ย
อืม
มันก็ทำให้มันครบวงจรและมันง่ายขึ้น
ไก่ที่พี่โตส่งให้เขาเนี่ยมันไปแล้วมันไข่เลยไหม
ครับ ไก่จะต้องไปเลี้ยงปรับสภาพนะครับปรับสภาพตามช่วงอายุหรือตามเวลาเนี่ยครับแต่ปกติก็ประมาณ
ปรับสภาพ อือฮึ
4-5 สัปดาห์ก็ปรับตัวสักระยะหนึ่งก็จะให้ไข่ครับ ถ้าคุณผู้ชมนะครับอยากได้ไก่ไข่คุณภาพดี แล้วก็จำนวนตัวไม่มากนะครับ ติดต่อที่ TM Feed Farm แอดไลน์เข้ามาที่ @TM99 หรือ @9955A ก็ได้ครับ